<laughs> ยังอุ้มลูกกับตีนแบแป้งแช่งแป้งแช่งแป้งแช่งมาเลย อุ้มลูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตีนแบแป้งแช่งแช่งมาได้นางบุญมี ล้มมาดีเลยอันนี้นะ บ่แม่นหยังดอก เสียงอู่อู่ไม่แต่เสียงลม เอามาแตงไปให้ช่างดิ เพิ่นตามกินคอยคิดว่าเจ้าอยากกินข้าว
ใส่หูจุเจาะเลย
เจ้าได้ คือบ่เห็น
โอ้ย เจาะแล้ว
บ่ได้เฮ็ดใหญ่บ่ซะ ข้อยเห็น <laughs> บางคนเฮ็ดโดด เอาอันเด็กน้อยคานเข้าก็ได้ <laughs> โอ้สูตรใหม่บ่ตัวนี้เนาะ แต่ว่าคักกว่าจักมันหลายๆ 20 30 คือเราเว้าบ่จัก <laughs> กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศแม่ๆ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวเวียง ในช่อง YouTube พี่น้องเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะยังอยู่ทางบ้านทางเฮือนของ นางลอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ได้เมื่อหรอก <laughs> ยังอุ้มลูกกับตีนแบแป้งแช่งแป้งแช่งแป้งแช่งมาเลย อุ้มลูกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตีนแบแป้งแช่งแช่งมาได้นางบุญมี ล้มมาดีเลยอันนี้นะ บ่แม่นหยังดอก เสียงอู่อู่ไม่แต่เสียงลม เอามาแตงไปให้ช่างดิ เพิ่นตามกินคอยคิดว่าเจ้าอยากกินข้าว บ่แม่นยังบ่ได้อยากเนาะ
<laughs> ข้อยเว้าจะว่าเอ้าเจ้าไปกินบักเตงบ่ข้อยบอก ผัวข้อยไปยกผู้สาว
โอ้จะบอกว่าผัวเจ้าไปหยอกผู้สาว อย่าแล้วเลยเฮ้ยเราอยากหยอกเช่นนั้นได้ซะมันห้ามบ่ฟังแน่เนาะ
<laughs> แม่นแม่นของความเจ้า
ฮะ
<laughs> แม่นความเจ้า
แม่นความข่อยบ่ เราห้ามบ่ฟังน่ะเฮ็ดนั่นได้ซะ
นั่นคอยห้ามเมื่อคืนนี่บ่ฟัง
คันว่าเจ้าเห็นอยู่ได้อหั่นเนาะ
ขนาดคอยเห็นนี่ยังบ่ได้ย่านพ่ออีกเด้อ
ยังบ่ย้านเลย
ยังบ่ได้ย่านเลย
คำว่า
ขนาดแอวแอวดีพอบ่ให้อยู่อยู่เฮือน ไปอยู่อยู่เฮือนเพลโลดให้เราจะไป
เจ้าจะไปเว้าเล่าไปซั่นได้ซั่นได้เราจึงหยอกนะ
เอาหยอกก็หยอกไอ้สิเป็นหยังเหรอ
เอ้าเราจะเอาก็เอาว่าจะเว้า
เอาก็เอาสิเฮ็ดได้ซะ
บ่เว้าแบบนั้นบ่ให้เฮ็ดสิดอกมันผิดฮีตผิดคองสิดอก
ข้อยเว้าแล้วมันบ่ฟังแบบนั้นนะ
ฮะ
ข้อยเว้าแล้วเช้า
เว้าแล้วแบบนั้นนะบ่ฟัง
เว้าแล้ว คันบ่ลาวบอกฟัง
ต้องให้บ่าวลาวบอกอย่างเดียว
บ่ลาวฟังคือฟังอยู่บ่ลาว
เออ คำบ่าวลาวเว้านะเราสิ
มันเฮ็ดบ่ลาวเมื่อก็มันเฮ็ดคือเก่าเขา
คำบ่าวลาวเมื่อเฮ็ดคือเก่า ถ้าฟังแต่ตอนอยู่ซื่อว่าฟังนี่
แม่
<laughs> โอ้ยเนาะ
ขนาดคอยยังเจ็บอันนี้
ฮะ
ยังเจ็บอันนี้
ยังเจ็บบีแข้งเพอเมื่อวานนี่เอ็นเจ้ามันจองเด้ เอ็นเจ้ามันจองมันปั้นมันหยังแหละ เอ็นเจ้าปั้นเอ็นเจ้านั่นน่ะมันก็เลยเป็น
จะวนเลย
เอาให้ลูกลงนั่งนี่เบิ่งคอยจะหักใบไม้ให้มัน เอา
เอาลูกมาเอา
อ่ะ ปุ๊บ ห้ามกอกยาใหญ่ให้คือสาวพรวิไลเนี่ย ห้าม พรวิไลเรานั่งสูบยาควันกุ้มกุ้มแล้วนะเห็น
โอเค
บ่ไรนั่นนะ
<laughs> ผม
ห้ามกอกยาใหญ่สูบยาควันกุ้มกุ้มแล้วเราเห็น
ปุ่มโหลด ปุ่ม ขนาดทอนเวลาข
อ่ะ อันนี้คุณพี่
นาดคอยมั้งไม่ได้ตีคอย
ทนไม่ได้นะ แล้วสิตีนั้นไงจะเจ็บ เราย่านจะเจ็บเราเมนเราสิตีบ่
ง่าย
โอ้โอ้บุญมีสูบออกยาใหญ่ปาน ป๊อตะ โหดแท้นางบุญมีนี่
ทางกระเทียอันนี้ยังไม่ได้เลยนะ
ฮะ แม้นยังบ่แดงดอก ข่อยมาผู้เดียวข่อยก็เลย สิกลับไว้
ขนาดเราจอยทำยังไม่รู้
มื้อนี้ มาจ้อยนะ
ไม่
มื้อเรามาผู้เดียวบ่ เรายังมาเมื่อบ่ซั่น
ยัง
เออ
ยังชายอยู่มันเรา พยายามอยู่เลยคนนี้พยายาม
นะบ่มันบ่
พยายามคือเรียกคืออะไร
ย่านหยังมันบ่แม่นแนวย่าน มื้อนี้เรามีธุระ เรามีเวียกของเรามื้อนี้เราเลยบ่ได้มา
มันนี่นะ
เรามีเวียกเรามีธุระเราเลย
มีละว่าสัญญาณนี่ละว่าบ่เลย
บ่มี
บ้องคือว่า มีละว่าก็หาตัวคน
ยากสัญญาณอยู่แถวนี้นะ เบิ่งหมุนติ้วๆอยู่อันบ่ได้ โทรศัพท์ข่อยอันบ่ได้ บ่คือโทรศัพท์บ่จอย เบิ่งโทรศัพท์บ่จอยอย่างเดียวคำเจ้าอยากเบิ่งเด้อมื้อเรามาเด้อ
ฮะ
มื้อเรามาเจ้าจังเบิ่งนำเลา นะหมุนติ้วๆอยู่หันเบิ่ง มันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ก่อน
มีสัญญาณนะ
ของ ของปลอมบ่แม่นของแท้
ปอ
เออของบ่
อันนี้เลยจ้ะ
ของปลอมคือกัน บ่แม่นของแท้คือของบ่จอย ของบ่จอยน่ะของแท้ มันล่มบ่คือแนวใดเนาะ ล่มบ่นั่งดอก เด้นี่
อันนี้
ฮะ เห็นบ่
เห็นแล้ว
อยากเบิ่งบ่
บอ
เอ้าคืออยากเบิ่งซะเจ้าอยากเบิ่งหยังซะ
พอแล้วอย่างนั้น
พอบ่
ให้มันเพ่งเบิ่งไงมันเพ่งอยากเบิ่งแห้ง
ฮะ ฮะ
มันเพ่งอยากเบิ่ง
เออ มันเพลงอยากเบิ่ง
มันเพ่งว่าเขาอยากเบิ่ง นี่ มันเพ่งอยากเบิ่ง ทำจริงนะ นี่บุญนี่ นี่ได้เฮียงด้วย
ว่าเรายังบ่เห็นมาอยู่มื้อนี้เนาะเป็นจังไดเด้เนาะ
ไปเรียนพอแรงแล้วว่า
หรือว่าเรา
ฮะ
บางทีเราอาจจะบ่ได้ นั่นก็มี
มาหลังมาทำพูน
ค่ำบ่ปกติเรามา
น่ะ
ดอกค่ำกูมื้อบ่
ทำมา
บ่ม่วนติบ่ม่วนเด้อบ่อยากให้หมู่เมือง่ายติ
ไป
เจ้าหั่นนะ บ่ม่วนเด้อบ่อยากให้หมู่เมือง่าย อยู่ผู้เดียวเนาะอยู่งอมแงมกับลูก
มาแล้ว นี่ นี่ นี่แล้วก็ เหนื่อยก็ได้ เหนื่อย ไปไหนเอาเด็กกว่าเลือดน้อยอ่ะ ก็ได้ เพิ่ม โอ้โห
<laughs>
เราจะใส่เลย
คานไปเรื่อยๆเนาะ
เราจะ
คานไปเรื่อยๆ
ให้
โอ้มาทางนี้แจ้งเนาะมาทางนี้ เราอยู่ทางมืดมันนั่น ผม ส่องมาทางนั้น ผมส่องมา ช่างเพิ่นสิปั้นเตาบ่น่ะ มองดูแม่นบ่
ไม่เห็น
เออ
บอกทางบอกเต้า
โบกเตา เพิ่นมาปั้นช่วยกันบ่ หลายคนเนาะ เมียเราหามน้ำไปให้ได้ ในเครื่องเฮ็ดกับเจ้าก็โบกช่วยอยู่บ่ เจ้า
บอกเต้านั่นแหละบอกนำกันเลย
ตะกี้นะ เออ ช่วงหลายคนเนาะ พี่น้อง ชุมเล่านะช่วย บึ้มช่วยกัน ครอบครัวสร้าง เป็นหยังช่วยกันลูกเราก็มีแต่คนขยันนะ เห็นพ่อแม่เห็นนั่นเห็นนี่ก็แล่นเฮ็ดน้ำ บึ้นบึ้นเนาะ
ขยันเด้อเด็กน้อยดิ ขนาดอานำเอา ดุได้
ลูกเราเนาะ
พ่อแม่บอก
พ่อแม่เราบอกเนาะ
มันมีบ่ได้บอกมันบ่ได้ดุ คืออยากกิน
มันจะปั่นเตาไม้ที่ว่าเพิ่นเอาไปน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาไม้ไปน้ำนี่แหละกระจูหลายๆเติบแล้วหากำปั้น ไอ้เกิ่งน่ะว่าสิเฮ็ดโดดบ่เฮ็ดเลยเนาะแต่กี้ว่าได้จักนี่ช้ำได้มือได้ตีนบ่ละบ่
แม่น
<laughs> ได้จักนี่ช้ำได้มือได้ตีนข่อยแล้วเราอะ ข่อยดีที่สุดแหละเรา <laughs> เฮ็ดหยังผู้มีไผช่วยก็ไล่บาดนี้เนาะ ไปตัดไม้ตัดละหัวลักหยังขาย ที่จริงนั่นคำคืออยู่แถวบ้านเฮานี่ ตัดไม้ขายนี่ก็ได้เลยพี่น้องไม้แล้วหลายเลยอันนี้บ่แม่นว่าเวียงเว้าว่าเพราะว่า
มา
บ่เวียงเลาะพื้นที่นาเรา
โอ้
มีหยังบัด
ช่างกินหั่น
มีหยังคาคอบัดจกเนาะ เนี่ย น่ะ
เฮ้ย
น่ะ
เอาสปีใหญ่อเลือกจริงๆเลย
เออ
ตาตาตา
เออ
กุลิอะไรกู
มันอมมันน่ะมันแย่คอมัน
ไม่ เฮ้ยเกาง่ายง่ายง่าย เฮีย
ไม้นาเขาเจ้าน่ะมีอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ฮู้จักความเฮ็ด
ไม่
เขาอะ
บ่ได้อึดบ่อยาก
เนาะ
มี
มีไม้บ่อึดบ่อยากผู้แถวค้อยแถวลุ่มนี่
ไม่ เห็นบ่ บ่เฮ็ดหยัง
บ่อึด
สิเฮ็ด
คำคืออันคือเบิ่งบ่เวียง
สิเฮ็ด
เลี้ยงลูกจนใหญ่ก็ย้อน เผาถ่านนี่น่ะพี่น้องตอนน่ะ
พอท่านนี้พอได้กิน
ไม้หลายแบบนี้น่ะพอได้อยู่
ลาย เห็นบ่คอยเฮ็ดเยอะยานาพอสูง ยานาพอสูง
อืม
จะไปดูดุ เต้า
เห็นไรซะเนาะ ถ้าเฮาบ่มีความกระตือรือร้นนี่มันก็เฮ็ดบ่ได้แหละ ไปเบิ่งสร้างปั่นเตา
ได้
ไป
ไปอยู่ไส
เด้อไปเบิ่งเพิ่นปั่นเตา
พาคุณนี่
ตกแล้วฮะ อยากไปโลด เฮงไวอันนี้ เฮงไวเพราะว่าไปเบิ่งช่างปั้นเตาโดยเฮงไวกว่าหมู่เพิ่น ปล่อยบุญมีนะลงไปนวดขี้ตม
โอ้ย
ฮะ
บ่
โธ่บุญเพ็งโอ้ไปช่วย ผู้เพื่อง บุญเพ็งไปช่วยผู้เพื่องนะ <laughs> ถ้ายอกย่ามหนาวเลยคั่วเตาไปน้ำ โอ้เตอ <laughs> โอ้ ประมาณจักซอบนี่ช่าง ซ้ำนี่
20 30นี่แหละ
ชาว30โอ้ ติดไว้ดอกมันมีเป็นไม้ห่าวเนาะ ไม้มันเบิดอันนั้นเลย
ຕາມເກມ
ตลก
ເປັນໄມ້ຫ້າວໄມ້ຫຍັງເພິ່ນຈູດກໍຄືຊິຕິດໄວຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ຮູນີ້ໄວ້ເຈາະນຳຫຼັງບໍ່ ຮູຈຸນີ້ ຄືບໍ່ມີຮູຈຸ ທັນໄດ້ເຈາະບໍ່
ໃຊ້ຮູຈຸເຈາະເລີຍ
ເຈາະໄດ້ ຄືບໍ່ເຫັນ
ໂອ້ຍ ເຈາະແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫຍ່ບໍ່ຊະ ຂ້ອຍເຫັນ <laughs> ບາງຄົນເຮັດໂດດ ເອົາອັນເດັກນ້ອຍຄານເຂົ້າກໍໄດ້ <laughs> ໂອ້ ສູດໃໝ່ບໍ່ໂຕນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຄັກກວ່າຈັກມັນຫຼາຍໆ 20 30 ຄືລາວເວົ້າບໍ່ຈັກ
ໂອ້ ຈັບກໍດິນບອກ <laughs>
<laughs> ນວດແມ່ບຸນເພັງ ນວດຂີ້ຕົມ ຖ້າມັກຫຼິ້ນຂີ້ຕົມນະ. <laughs> ເຕົາ ພີ່ນ້ອງ ເຕົາຟືນ ເຕົາຖ່ານ ກຳລັງເຮັດເນາະ ປັ້ນເຕົາ. ເຕົານີ້ກໍມັນຊິຍາກແຕ່ຕອນເຮົາເຮັດແລກໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາປັ້ນມັນເປັນຮູບເປັນຮ່າງ ເຮົາໄດ້ຄວັດອอกມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວກໍ ມັນກໍຊິໄຄແນ່ລະ ເທື່ອສອງເທື່ອສາມ ເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າຕັດໄມ້ເຂົ້າຊື່ ຊິເຮັດບໍ່ບັດ ຊິລົງບໍ່ບັດ? ແບບນີ້ບໍ່ ຕາເກິ່ງເຮັດກະ ຮະ? ຈັກເຮັດເປັນບໍ່ເປັນ ຄືກັນຢູ່ບໍ່? ຄືກັນຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າ ຜົວເຈົ້າເຮັດແຕ່ກີ້ຄືກັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຄື <laughs> ລຸ້ນຄົນຄານເຂົາບໍ່? <laughs> ລຸ້ນຄົນຄານເຂົາບໍ່ ຫວດ. ນີ້ດອກແຄນີ້ມາລວກກິນກັບປົ່ນ ຄັກ.
เอียเปีย
ไปสิแล้วนี่บ่แม่นง่ายเด้นี่เฮิงเติบเด้นี่ สิแล้วนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบแต่ใครแต่ว่ามันบ่สูงปานใด โปขึ้นโปขึ้น โอ้ ต้องเล่นขี้ตมเนาะพี่น้อง <laughs> จักมื้อนี่ปั่นแล้วนี่
มือนึง
มื้อหนึ่ง เออ ขุดยังบุญเพลง ฮะ กบบ่ เกียดบ่ เจ้าคือบ่หาขุดกระปูมัน เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้แหละ ในคลิปนี้เราก็จะได้ เดินทาง กลับก่อนบัดนี้พี่น้อง ถ้าว่า ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพอดีทางน้องดอยเพิ่นมาเบิ่งสร้างเพิ่นปั้นเตา ทาง เกิ่ง บ่อยู่ เนาะตามเคย เราบ่อยู่แล้วก็เฮาก็สิได้ กลับบัดนี้ เพราะว่าผิดพลาดจังไดก็ ฝากนำ FC เนาะพิจารณาเบิ่ง บางเทื่อบางทีเนาะเพียงเนาะ มากดไลค์กดแชร์เบิ่ง คลิปเนาะทางบ้านทางเรือนของน้องดอย เฮ็ดให้เฮาเข้ามาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม คิดนั่นจังซั่นจังซี่พี่น้องเอ้ยหลาย ความคิดความเห็นแลกเปลี่ยนกันเนาะเพียงเนาะเพราะว่า ก็ จะได้กลับแล้วแหละบัดนี้พี่น้องเนาะ มาถ่ายเบิ่งเรื่องเล่า อยู่งอมแงมไปกับมันลูกเราหั่นแหละคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง บ่ได้คอยอัน ผัวบ่ได้คอยเข้ากล้อง ทางทีมงานพอปานใดดอกไผมาก็บ่ได้คอย ได้ถ่ายดอกเดียวนี่ทางไอ้มันเกิงเพราะว่าเราจะดีคือ FC เพิ่นเบิ่งหั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ